มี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 ใช่
ก็คือมีสามกรณีใช่ไหมครับ
มี
ครับ
กรณีแรกก็คือเป็นโรคที่ไม่รุนแรง
เออ
ครับ
อืม simple disease
อ่าเหมือนสักครู่นี้ที่เราอธิบายกัน
Simple disease เนี่ย ครับ ครับ
แล้วก็มีจำนวนการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับสามครั้ง
ตั้งแต่สามครั้งขึ้นไป
สามครั้งขึ้นไป
สามครั้งขึ้นไป
ครับ
ก็คือครั้งที่สี่
อ่า
อ่าถ้าสามครั้งไม่เป็นไร เพราะว่าสามครั้งยังไม่ขึ้นไปที <laughs> ไหม
เขาเขาชอบแยก wording นะ
<laughs> เราจะต้องเข้าใจเดี๋ยวผมถามก่อน
มากกว่า
อืม
แต่นี้ใน
สามครั้งขึ้นไปคือต้องสี่ครั้งไหม
ตั้ง
ในนี้เขาเขียนว่าจำนวนการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับสามครั้งต่อปี
อ๋อแสดงว่าสาม
อ่า
กรมธรรม์
ครั้ง
ตั้งแต่สามครั้งแล้วแบบขึ้น
สามครั้งอืม
อ่าสามครั้งไป
เขาใช้ wording อันนี้ต้อง
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะ
ต้องความเข้าใจหน่อยแล้วถ้าถ้าใช้สามครั้งจะคิดไหม
อ่า ให้ให้ให้แอดมินขึ้นหน่อย
คิดสิ
มากกว่าหรือเท่ากับสามครั้ง
ที่เป็นของสมาคมประกันชีวิตไทยครับ
สามครั้ง
ที่เขียนว่า Copayment แล้วก็กรณีที่หนึ่ง
อืม
สอง สาม
อ่านะครับที่เป็นอินโฟกราฟิกนะครับ
หน้าสองทับเจ็ด อ่าหน้าใช่ครับอ่าท่านผู้ชมทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะใครบ้างที่จะเข้าเงื่อนไข
อ่า
Copayment เมื่อสักครู่เรา
มากกว่าหรือเท่ากับอืมโอเคอ่ะชอช้าง
อ่า เมื่อสักครู่เราคุยถึงประกันแบบเก่าแล้วนะแล้วคราวนี้เป็น New Health Standard ประกันมาตรฐานสุขภาพใหม่นะแล้วมาถึงตอนนี้เป็นการพิจารณาที่เป็น Copayment ที่จะมีการใช้ตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปใครบ้างที่เข้าเงื่อนไข Copayment ก็คือกรณีที่หนึ่ง
เจ็บป่วย
เจ็บป่วยการเคลม สำหรับโรคที่ไม่รุนแรงหรือ
Simple disease
Simple Disease ที่เรียกกันนะจำนวนการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับ
สาม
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 ครั้ง
ครั้งต่อปีกรมธรรม์ต่อปีกรมธรรม์นะและ
คำว่าต่อต่อรอบปีกรมธรรม์ก็
และ
ต่อรอบปีกรมธรรม์
คือต้องไปดูว่ากรมธรรม์คุณสตาร์ทเมื่อไหร่
เมื่อไหร่อย่างเช่นชอช้างเริ่มหนึ่งมกราโอเคนับไปสิ้นสุดก็สามสิบเอ็ดธันวา
อ่านะครับ สมมติ อ่า ใช่
ถ้าวันนี้เริ่มที่หนึ่งมีนา
อ่า
ก็ข้ามไปที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหน้า
ถึงยี่สิบแปดกุมภากุมภาปีหน้าโอเคนะครับ
อัตราการเคลมมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยประกันสุขภาพถ้าวันนี้ซื้อประกันสุขภาพ แปดหมื่น ตัวกรมธรรม์หลัก สองหมื่น กรมธรรม์สัญญาเพิ่มเติมสุขภาพ
อืม
หกหมื่น
หกหมื่น
อ่าสมมติ หกหมื่น นะคุณต้องแยกนะว่ากรมธรรม์หลักกับสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพเขาคิดที่สัญญาเพิ่มเติมเบี้ยประกันสุขภาพนะครับถูกต้องไหมครับอ๋อถ้ามีการเคลมแปลว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองเท่า
สองเท่าของหกหมื่น
อ่าก็แสนสอง
แสนสองซึ่งเคลมครั้งเดียวก็อาจจะเกินแสนสองแล้วนะ
แสนสอง
แต่ว่าถ้าเป็นเป็น simple disease เนี่ยไม่เกินอยู่แล้ว
อืม อ่ะ simple disease ไม่เกิน
ค่าใช้จ่ายจริงๆของ simple disease ก็ประมาณเฉลี่ยวันละหมื่นห้าถึงสองหมื่น
อ่ะสองหมื่น
อ่าถ้าคุณนอนสามวันก็หกเจ็ดหมื่น
ครับ
อ่าก็แปลว่าเคสนี้อาจจะมินเมเดี๋ยวอาจจะเกือบเกือบ
อ่า
อาจจะเกือบเกือบสมมติว่ารักษาสองหมื่นท้องเสียสองครั้งสามครั้งอ่าอย่างนี้ไม่เกินอยู่แล้ว
อืม อ่า ไม่เกินอยู่ละ
นอนสองวันสองวันสองวันอันนี้ก็ปกติใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเยอะ
อ่า ครับ
simple disease เยอะแล้วก็นอนเยอะอ่าวิวิเคราะห์แล้วก็มีการพักรักษาตัวที่ยาวแล้วก็มีการเคลมประกัน
อืม อืม ครับ
แบบนี้ต้องร่วมจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกค่ารักษาในปีถัดไป
ในปีถัดไป
อื
ปีถัดไป
ม
ปีที่ต่ออายุ
ปีต่ออายุแล้วถ้าเกิดมีกรมธรรม์มากกว่าหนึ่งฉบับ เอ่อเวลาคิด copay เนี่ยผมมีค่ารักษาพยาบาลสามฉบับเนี่ยพอ
โอ้
ครับ
<laughs> เอาคิดยังไง
ก็ต้องดูว่าเคลมทุกกรมธรรม์หรือเปล่า
เคลมบริษัทไหน
อ๋อ
อ่า
เคลมเล่มไหน
เคลมเล่มไหนอ่ะ
เล่มถ้าเล่มแสดงว่าคิดเป็นเล่มเล่ม
อ๋อ
ถูกต้องครับ
ถ้าเล่มไหนเกินอยู่ในเงื่อนไขแต่สามครั้งเนี่ยมันคิดต่อคน
ถูกต้อง อืมเคลม
อ่
อ๋อคิดต่อ
เล่ม
า
เล่มอยู่เพราะว่า
เล่มไหน
ถ้าเล่มไหนเกินก็ไปเล่มต่อไปแต่ถ้าเล่มที่ที่เหลือเนี่ยของผมไม่ถูกใช้เล่มนี้ผมก็ไม่ถูก
ใช่ครับ ก็ไม่เป็นไร
copay
ถูกต้อง
อ่าแล้วในมุมของบริษัทประกันเวลาผมเคลมครั้งหน้าเนี่ยเขาจะชาร์จเล่มไหนก่อน
ก็เล่มที่เราเคลม
ผมว่าผมมีสามเล่ม
เล่มที่เราเคลม
เล่มหนึ่งเคลมใช้ copay ใช้เยอะแล้วทั้งหมดเนี่ยผมถูก
อืม
copay ไปสองเล่มอีกเล่มหนึ่งผมไม่มี
ครับ
copay
ครับ
แล้วเวลาผมเคลมปีหน้าเนี่ยบริษัทคิดเล่มไหน ทำไมไม่ใช้เล่มแรกเล่มที่ไม่ copay ก่อน
สมมติมีสามเล่ม
มีสามเล่ม
เออ ลำดับของการเคลม
อันนี้ขออนุญาตนะไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมนะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่านี่เราเรานี่คำถามเราเองเพราะเรามีกรมธรรม์มากกว่าสามเล่มสี่เล่มอยู่แล้ว
เราเราเคลมสองเล่มคือเราซื้อมานานแล้วตั้ง
<laughs> อ่า ซื้อมานานแล้ว
สัญญาแบบเก่าสัญญาแบบใหม่
อืม
อ่า
อ่าเราก็ เคลมไปสองเล่ม
อ่าสองเล่มเกิน
พอเคลมไปสองเล่มอันนี้ผมขออนุญาตนะ ความความเข้าใจแปลนะไปแปลว่าปีหน้าสองเล่มนี้โดนคิดแต่เล่มที่สามไม่โดน
ไม่โดน
หรือเปล่า
ใช่ใช่ไหมครับผอ
อ่า
ครับถูกต้อง
แล้วเวลาผมเคลมปีหน้าเนี่ยจะจะบริษัทประกันจะคิด
ก็ใช้เคลมนี้แหละ
ก็คิดเล่มไหนครับ ต้องคิดถ้าผมบอกว่าผมขอเล่มที่ไม่ใช้ copay ก่อนได้ไหมเพราะผมมีเล่มที่สามที่ไม่ถูก copay ไง
อ่า
เพราะผมมีสามเล่ม
เล่มเล่มเล่มไม่เล่มที่สามมันไม่ถูกคิดอยู่แล้วเอางี้ผมฟังทำตามความเข้าใจผมนะ
อ่า
ครับ
เล่มที่สามเนี่ยไม่ถูกคิดอยู่แล้ว
ไม่ถูกคิด
แล้ว ถ้า
แต่เล่มเล่มไหนที่ว่าเราเราเคลมอ่ะแล้วเข้าหลักเกณฑ์